นี่ สบายดีสวัสดีพี่น้องเด้อเนาะสบายดีพี่น้อง ตอนสวยๆตอนนี้เป็นเวลาอยู่เก้าโมง มาเบิ่งแม่ใหญ่หวานใส่ขี้จิโร่นี่นะ
เด้อพี่น้องเอ้ยจีรอ
แม่หวานก็สบายดีกล้องลูกชายนี่กว่า
สบายดีใส่ขี้จีรอ
หึเสียงหัวคุณ
<laughs> อ่าลูกชายไปขุดจีรอ
เมษา สบายดี ไอคอนเด้เบิ่งแต่โทรศัพท์เบลสบายดีเด้อ
สบายดี
ไอคอนเด้ซะ
สบายดีพี่น้อง
อาจารย์บ่ได้มาลินมือถือสวรรค์บ่ลอย
ไปเรียน
เอ้ยล่ะบ่ได้ไปแล้วเจ้านั้น <laughs> หมู่เลยบ่ได้ใส่ชุดนอน ตื่นมาเขาแกะออกเพิ่นบ่ใส่ชุดนอนตอนกลางเว้นเว้ย
ไม่ใหญ่ได้หนู โอ้ยจีรอก็มีแต่แต่จีรอ
เอื้อยมาแต่ขุดจีหล่อเนาะ
จีรออันแม่ไข่
สองเอื้อยมื้อนี้พากันไปขุดจีหล่อในเบิ่งพี่น้องพู้
คืนหอลูกชาวโถคอยด
อืมีนะพู้ได้บักหลายๆโตแล้วนี่นะ เฮาบ่ได้ถ่ายเนาะอันมื้อเช้านี่เพราะว่าเอางัวออกแล้วก็มาก็อยากนอนแล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป เออ
อ้าจะบ่เป็นแล้วก็บ่เฮ็ด
เมษา เมษาบ่สอนแม่ใหญ่เมษาน่ะเราใส่ขี้พี่น้อง มันหลายเด้อจิหล่อยามนี่เนาะแม่เนาะ
อืม
เฮาขุดนี่ฮู้หนึ่งมาได้สองสามโตพู้
เดือนสิบเอ็ดแล้วเดือนสิบสอง
จิหล่อเดือนสิบเอ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็เป็นยามที่มันอันนั้นแหละ
เดือนสิบ
ใกล้สิหมดเนาะเดือนเนี้ยช่วงสุดท้ายของอันปีแหละเฮากินจิหล่อเนาะจั่งใดก็หมดหมดแล้วก็ เดือนหกมันก็ได้ออกมาใหม่
เวลาเกี่ยวข้าวก็บ่ได้กี้บ่ได้ไปขุดการเกี่ยวข้าว
มีลูกน้อย นี่นะ
บัดนี้ก็เกี่ยวข้าวดอแล้วแหล้วมีแต่ข้าวงันแล้วก็ไปขุดกิโลมากินถ้าข้าวสุก
อ้าวแม่งัวเฮาลงมาแล้วแม่
มันอยากกินน่ะ
ข้าวก็ยังสุกบ่หมดนะพี่น้องเนาะ เฮาเกี่ยวมื้อนั้นก็ยังสุกบ่หมดพู้น ฮะ อ๋อลมหั้นนะแม่
โอ้ยจะใส่ในไหนนางจะบีบเอาในไหนขี่นะจะได้
ลมแรงอีหลี
จะเป็นบ่แม่ จะวิในไหนจะเอาไปดีแล้วยำมันนะ
คุณ บ่อยากกลับกล้องมาหาตัวเองเลยพี่น้องเอ้ยสภาพตัวเองตอนนี้ มาเบิ่งเอื้อยใส่เอื้อยซักเครื่องอ้าเนี่ยมันสิกินแผบเฮ้ยเฮ้ย กินน้ำแผบบ่ได้เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เสียเสีย เอาแต่ทางหน้าพายุเต้นอยู่พี่น้องเอ้ยอืมเจคุณเจดานะ บัดนี้เฮาก็สิลงไปหนองได้บัดนี้นะ เฮาสิลงไปหนองไปหาตึกปูตึกปลากับอ้ายก่อน เราถือออกอยู่บ่ เราถือลงแล้วบ่ของนะ เราถือลงแล้วของอะแม่ เราถือลงแล้วของนั่นวะ
เออรับไปถึงแห่
ป้าสิไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หาเกิบก่อน
เป็นเขาดอเด้อพี่น้อ เขางั้นยังบ่ได้เกี่ยว
เกิบเฮาอยู่ไสวะ
บอลเฮาอุ้ยอย่างบอล
ลงไปแล้วบ่แม่นสิลงมาเด้อบอกมันอย่าบอกมันบอกมัน
เอวมันไม่มี ไอ้ยังยังเสียนี่
ไปใช่เลย
บ่ไปก็อย่าให้มันแดด เมษาก็ใกล้สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งใดเพิ่นก็เมื่อแล้วมื้อนี้ก็ ป๊อตะเวนแดดแรงนะไปแม่นอนตากแดดไปแม่ ไปเนาะพี่น้องอันนี้ก็บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาตอนนี้ก็เฮาเกี่ยวข้าวแล้วแล้วแม่ใหญ่เราก็เอางัวมาผูกอันนี้เป็น ตะกร้านะเราก็เอางัวมาผูกไปบ่อน เลี้ยงงัว เฮาก็สิลงไปเอาปลากับอ้ายอยู่หนองเนาะ ปลาก็บ่ได้ใหญ่ได้ปีนี้นะ นี่พี่น้องอันนี้เป็นข้าว ข้าวงานก็ว่าแม่นเนาะข้าวข้าวสิบเอ็ดเฮาก็ยังเขียวอยู่บ่ยังบ่ทันได้เกี่ยว ลมหุยหุยอยู่ เฮาเกี่ยวก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว สิพามาเบิ่งกองข้าว เฮาเกี่ยวได้ครึ่งหนึ่งแล้วแล้วก็ยังฮุบบ่หมดเนาะ หากะหากะฮุบมาได้น้อยหนึ่ง อันนี้ก็เป็นกองข้าวดอเฮา กองข้าวดอเฮานี่ ก็ได้บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย พอดีเพียงหน้าผากแต่แล้วนี่ก็แต่ว่ากองบ่ใหญ่ อันนี้นะมัน ฝนตกห้ามก็เลยว่าได้ตากเอาออกมาตากแบบซี่ล่ะ เออไม้คันลาว ไม้คันลาวนี่ย้านเด้พี่น้องมันเสียบ นี่ ก็สิยากลง งัวก็เข้าทุ่งเด้พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็อันเอางัวเข้าทุ่งไร่ทุ่งนาพู้นงัวก็ไปผูกอยู่เทิง ไผสอด นี่ มาเนาะพี่น้องมื้อนี้ มาไวล่ะ มาไว เมษาก็อยากลงนำ ย่างมาอยู่พู้ ผ้าเข้ามาแล้วมันหกนะ แล่นมาไวแน่มันแดดนั่น รอดรอด ไว้ไว้เข้าไอคอนสิเห็น ฮอลมแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ คือเดือนอันนี้แล้วพี่น้องเอ้ยฮอดยามนี่แหละเนาะ ก็สิมีแต่หัวลมนะหัวลมหลองเนาะลมจะมาแต่ทางทิศเหนือพุ พัดลงมาหุยหุยเนาะก็คือแบบ เป็นสัญญาณแห่งการแบบว่าเพิ่นว่าว่าเออเปลี่ยนผันฤดู หมดฟ้าหมดฝนสินะพี่น้อง อ้ายก็สิได้อยู่บ่ ตึกปลา เราสิให้เรามาแก้แหนำติบ่ น้องก็หัวจนหมดเลยอันนี้ฮะอ้า อ้าวแม่ พ่อเจ้าไปไส เออ เห็นอยู่บ่อยู่ เจ้าสิแก่เอาบ่ พ่ออยากเมื่อคันว่าสิแก่ก็เคี่ยวแก่ นี่ปลาน้อยเนาะ ปลาบ่ใหญ่อะกู
เอาสลามลงหลายป่ะ
เออก็มีหั้นแหละอิสลามแต่เราก็ฮื้อขึ้นหลายอยู่เดะ
อืมมีสลาม กดง่าย
ปลากันนะ
อืม เลือด
น่ะน้อยแฮงอีหลีน่ะ บ่สามารถเล็บมือกะฮะ อะโกยปลานี่นะ
แล้วก็บอก
ปลาเก็ดแลปกติมันสิโตส่ำฝ่ามือแหละนี่
อืม
โกย
มันมีอาหารกินนั่นแหละ
บ่ได้เกลือมันเนาะ
ธรรมดาก่อนเราจะเอาปลาลงเราต้องเอาขี้เนื้อหอ
โอ้โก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 เกือบโทรศัพท์ตกน้ำ เห็นบ่นี่ ได้บ่หลายเนาะอีหยัง เราตึกมื้อนั้นคือได้หลายซะ
ใช่
เราตึกมื้อนั้นได้หลายนะเราตึกมื้อ
ก็ถือบ่อนนั่นแหละ
อันนี้คือคือบ่ได้อะโกยปลากินหญ้า
อิสลาม คืออิสลามแท้
เออคันแก่ก็ถูกสลามันเด้จักมันอยู่บ่อนใด
อืม
บ้านยัง
ปล่อยจึ๊ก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 เอา
เราขึ้นก่อนเด้อซะ
เออ อืม
เราอยากเมือบ้าน
เดี๋ยว
เราตึกมื้อน่ะ เราลงมาก็ปลาก็คือว่าบ่อนบุบบับบุบบับอยู่ใด อันนี้คือเงียบแม่เจ้าสิอยู่นำพ่อเจ้าบ่
เรียกว่าตึกห้าวอ่ะเรียกตึกงม
ตึกห้าวเลยแหละบ่ได้งมเลยมื้อน่ะ หว่านแล้วก็ดึงหว่านแล้วก็ดึงนั่นแหละอ้าวมันหนีบมือได้แม่ น้ำก็เพียงหัวเข่ามันรั่วทางพู้ จักอิหยังรั่วก็อัดก็บ่มีเซา อัดแล้วก็รั่วใหม่
หาเอาตะนางหาเอามุ้งไปงัดใส่ลงหัน บาง
เรา เราว่าบ่แม่นดอกมันด้นน่ะ
อย่างมันเป็นงูนะมัน
มันหัวตามหากไม้มันเปื่อย
อืม
แล้วมันไปซื่อ
เอาไม่
มื้อน่ะเราตึกแฮงเต็กยืมแหมาแหนงมา ตึกเพิ่นว่าไปถูกสลามนะป๊อปลดจนเมื่อย
นี่ก็เลย กดสลาเนี่ยเขาของงา งาให้งาคือให้น้อยเราเดียว เปิดเลย
แม่ลิ้นปลาแม่
เออ
แม่แนมมาเออเฮ็ดบดบ่ออกว่าในคอนบ่ขึ้นบ่ล่ะมาคอนมันสิให้อยากลงมานำเด้เออเฮ็ดบดบ่ออกซื่อนี่ไปเบิ่งเฮ็ดบดก่อนบ่วะจักโมงแล้วบัดนี้